ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเมนูเพื่อสุขภาพเมนูหนึ่งครับเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยทานสะเดาน้ำปลาหวานกันใช่ไหมครับแต่สะเดาน้ำปลาหวานนั้นมีประโยชน์กับเราอย่างไรบ้างวันนี้เรามีเคล็ดลับเพื่อสุขภาพดีๆจากคุณหมอพรเทพมาฝากกันครับและก็ตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอพรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณประเทศครับ
ครับเมนูวันนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นมีทั้ง
ครับ
หวานและก็ขมเป็นยาเลยใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ครับครับใช่ คือถ้าเราจำได้นะ ช่วงใกล้ๆสงกรานต์เนี่ย เราก็จะได้กินทุกครั้งเลย
ครับ
คือช่วงปลายฤดู หนาวมันก็เริ่มจะแตก
อืม
ยอดออกมาพอทักเดือนมีนาเนี่ยมันจะแตกยอดอ่อนมาแล้วก็ออกดอก สะเดาก็จะมาให้เรากินช่วงหน้าร้อนทุกปีกินเข้าไปแล้วเนี่ย จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยรู้สึกเย็นลง
ครับอันนี้คือประโยชน์ของสะเดาใช่ไหมครับคุณหมอ
แล้วก็มีความสุขนะอันที่หนึ่งเลยค
อืมื
อในตัวสะเดาเขามีธาตุเหล็ก
ครับ
อยู่สูง
อืม
แล้วก็มีแคลเซียมแล้วมีโปรตีนอยู่ไม่น่าเชื่อนะตรงนี้ก็ทำให้ต่างจังหวัดที่เราไม่ค่อยได้มีเนื้อสัตว์กินก็ขาดเลือดจากธาตุเหล็กอะไรเงี้ยเรากินนี่ปีละครั้งสองครั้งนี่เหมือนล้างพิษเหมือนกับทำให้ร่างกายเราแข็งแรง
ครับ อ๋อ ดีท็อกอย่างนี้เลยเหรอครับโอ้
ดีท็อกอันแรกคือเขามีโพลีแซคคาไรด์
ครับ
คือ พวกแป้งที่มันอยู่เหนียวแน่นหลายตัวมันจับกันแน่นๆก็เรียกโพลีแซคคาไรด์ ที่ ต้านมะเร็ง
โอ้
เพราะมันจะไป เป็น antioxidant สู้กับมะเร็งในร่างกายเรา
อ๋อครับ
นะ
อืม
อันที่สองคือเขาดีท็อก
โอ้อันนี้แหละสำคัญมาก
เขาดีท็อกเพราะว่าเขาจะล้างพิษออกจากร่างกายเราขับทางเสมหะ
ครับ
ออกทางเหงื่อนะเพราะเป็นมีสารหลายอย่างที่ใช้ล้างพิษอันที่สามเนื่องจากเขาเป็นยาเย็น
อืม อืม
มันเป็นขมนะมีสารออกฤทธิ์ขมม่วงแทนนินอะไรพวกนี้นะ
ครับ
ฉะนั้นก็ จะรักษาแผลในปากในหน้าร้อนนี่มันร้อนไปหมดร้อนใน
อ๋อ ร้อนในครับ
แผลในปากเยอะแยะเลย แล้วก็ช่องปากก็เป็นลำนาดปวดเหงือกปวดฟัน
อืม
เดี๋ยวเรากินแล้วจะดีขึ้นทันทีนี่สามคือ
อืม
สุขภาพช่องปาก
โอ้โฮดีจริง
แล้วก็ช่องคอแล้วก็เรื่องร้อนในพวกนี้จะเบาไปเลยอันที่สี่คือเขาก็จะขยายหลอดเลือดร่างกายเราทั้งร่างกาย
ๆครับ
พอขยายหลอดเลือดเลือดไหลเวียนดี
อา
ความดันลง
ครับ
หัวใจถ้าเลือดตีบตันก็เบาลง
อืม
พวกอัมพาตอัมพฤกษ์ก็จะเบาลงจะเกิดมันก็จะไม่เกิดมันก็จะเบา
ครับ
เส้นเลือดก็จะขยายตัว
อ๋อ
อันที่ห้า
ครับ
กินสะเดาทีใดนะข้าวจานหนึ่งไม่พอเลย
ต้องมีเบิ้ลใช่ไหมครับคุณหมอ
มีเบิ้ลเพราะว่ามันกระตุ้น
อ๋อ
พอกินเข้าไปเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้ตับถุงน้ำดีมันทำงานมันบีบตัว
ครับ
ฉะนั้นถ้าเรากินพวกนี้เข้าไปเนี่ยกินแล้วมันจะย่อยอาหารดีไม่ท้องเฟ้อไม่ท้องอืดมีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือมียาลดไข้อยู่ในนี้ด้วย
คืออะไรครับคุณหมอ อ๋อดีมากเลย
จะทำให้ลดเวลาเราปวดหัวแล้วตัวร้อนเนี่ยลดไข้ลง
ครับ อืม
แคลเซียม ทั้งในสะเดาและในปลาที่กินด้วยกันเนี่ย
โอ้ ครับ
สูงมาก ก็จะบำรุงกระดูกและข้อ
อืม ครับ
ทีนี้เราจะทำยังไงกันเนี่ยถ้าทำให้อร่อย
เราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้มันได้เป็นประโยชน์กับสุขภาพของเราจริงๆครับคุณหมอ
มันน่าอร่อย คือสะเดาอันนี้ลวกมาแล้วนะฮะ
อา
มันขมแบบ ในชีวิตถ้าเป็นเด็กนี่มันจะทิ้งเลยนะเข้าปากทีแรกจะทิ้งเลย มันขมเหมือนอะไรเนาะยิ่งกว่ามะละ
บอระเพ็ด
บอระเพ็ดเลยโอ้ถ้าใครไม่เคยกินต้องลองนะบอระเพ็ดเป็นยังไง
โอ้ โฮ เขาเรียกว่าขมปี๋อะครับคุณหมออา
ขมปีเลยขมขมจนขมเลยนะ
ครับ
ทีนี้เราจะทำให้มันหายขมก็ต้องทำน้ำปลาหวาน
อา
เขาเรียกว่าน้ำปลาหวานน้ำปลาหวานก็จะมีองค์ประกอบที่สำคัญคือน้ำตาลปี๊บ
ครับ มีอะไรบ้างครับ น้ำตาลปี๊บครับ
ทัก4 ขีด แล้วก็
อันนี้คือ
อันนี้เป็นมะขาม
อ๋อครับอา
น้ำมะขามเปียก แล้วก็อันนี้เป็นน้ำปลา
อา
ที่หอมหอมหน่อยนะ
ครับฟากนี้ล่ะครับคราวนี้
สิ่งที่จะต้องเตรียมอีก2อย่างที่จะทำให้มันรสชาติกลมกล่อมก็คือ พริกขั่วพริกทอดแล้วอีกอันนึงก็คือหอมซอยหอมแดง
อ๋อ อืมอันนี้แหละเพิ่มรสชาติ
เดี๋ยวเราจะมาลอง
โอ้
กวนน้ำตาล
ครับ
น้ำปลาแล้วก็มะขามเปียกด้วยกัน
อา
น้ำที่เมื่อกี้นี้ใสๆก็เริ่มข้นและหนืดอย่างนี้ครับ
ครับ
แล้วเริ่มหอมนี่ใช้ได้แล้วครับเนี่ย
อาเริ่มหนืดๆแล้วนะครับคุณหมอ
ใช้ได้แล้ว นะทีนี้เราก็ปิดไฟแล้วก็ เราก็ถ้าให้อร่อยเราก็ ทำทีเดียวเก็บไว้กินนานๆก็อย่าไปเติมหอมและพริกไปหมด
อ๋อก็คือหมั่นทยอยเติม
แล้วก็จะใช้วิธีการทยอยเติมเอาแต่ว่านี่เหลือไม่เยอะเดี๋ยวเราใส่พริกไปเลยครับ
ครับ อืม
บางคนชอบหอมด้วยนะฮะในแต่ละคำที่เราตักเข้าปากเนี่ย
ครับ
ก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่สะดวกนะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารที่เขาเรียกว่าอาหารชาววังนะครับ
อืม
มันเป็นอาหารที่เรียกว่าไม่มีไขมันนะครับ
โอ้โฮ
เป็นอาหารเพื่อสุขภาพจริงๆนะครับ
ครับ
ทีนี้เวลาเรากินนี่ครับเราก็จะ
ยังไงครับ
กินพร้อมกับข้าวกับเนื้อปลาเนี่ยโอ้โหสวยๆเลยทีนี้อันนี้ก็เป็นผัดเดาที่เรา
<chuckles> ข้าวสวยๆเนี่ยนะครับ
เราต้ม น้ำเดือดๆแล้วเอาไปลวกให้มันสะดุ้งนะฮะไม่ต้องอยู่นานนะมันจะเละดอกมันจะหายทีนี้เวลาเรากินก็จะกินกันง่ายๆคือยอดสะเดาเอาอย่าเยอะนะขมที่ใบนะขมที่ใบ
ลวก เด็ดที่ยอดออกมาเท่านั้นใช่ไหมครับ
ยอดใบพอแล้วแล้วก็ที่สำคัญคือดอ
อื ม ครับ
กสะเดาและยอดสะเดานี่
อันนี้เคล็ดลับของคุณหมอนะ
สุดยอดอาหารเลยนะ
<laughs> ครับ
ผมก็จะกินอย่างเงี้ยนะเวลากินเราก็ไม่เด็ดนะเราจะเด็ดทำไว้สัก 2-3 คำแล้วก็ เอา ปลา
เนื้อปลาดุก
เนื้อปลาดุกมาเคียงนะแล้วก็ใส่
ครับ
น้ำ ตัวที่เราจะเอาน้ำปลาใส่ไม่ใช่ใส่ที่ปลานะเราจะที่
ใส่ตรงไหนครับคุณหมอ
ดอกสะเดาและใบสะเดาว่ามันขม
อ๋ออุ๊ยส่วนใหญ่คนเขาจะชอบเอาใส่เนื้อปลาคุณหมออันนี้เคล็ดลับจากคุณหมอเลยนะครับ
เนี่ยน้ำลายเริ่มมาแล้วนะฮะ
อื้อหือ
ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะให้พี่น้องเนี่ยได้เห็นว่า
ครับ
การกินน้ำปลาหวานสะเดาเนี่ย
อ่า ครับ
มันช่วยสุขภาพมากมาย
ครับ
บางคนก็จะชอบพริกนิดนึงฮะคำหนึ่งเนี่ยไม่เผ็ดนะตอนนี้พริกไม่เผ็ดละเพราะพริกลงไปคั่วในน้ำมันความเผ็ดมันจะหายไปละ
อ๋อนี่ อื้อหือ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งคำที่น่ากินมากๆเลยนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจจะดูแลสุขภาพในช่วงหน้าร้อน
ครับเป็นเมนูที่ถือได้ว่าเป็นการดีท็อกร่างกายของคนเราได้ด้วยนะครับคุณหมอปีละหนึ่งครั้งก็แล้วกันที่เราจะได้ทานสะเดาแต่ในอนาคตไม่แน่อาจจะมีคนคิดและก็วิจัยเรื่องของสะเดาให้ออกได้ตลอดทั้งปีซึ่งนั่นจะเป็นประโยชน์กับพวกเราและก็ต่อสุขภาพของเราเป็นอย่างมากวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับ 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 ครับสวัสดีครับ
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป